การที่ป่าน represent ว่าป่านเป็นเกษตรกรนะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่ามันไปไม่ถึงมงหรอก แต่ตัวป่านเชื่อค่ะว่ากองเวที Miss Universe เนี่ยเปิดโอกาสให้ทุกคนทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆค่ะ ถ้าคุณมีศักยภาพมากพอที่จะไปชิงมงกุฎเพื่อนำตัวเองไป represent ความเป็นไทยที่จักรวาลเนี่ยทุกคนสามารถชิงมงได้ค่ะ ปกติเนี่ยจะเป็นเด็กออกแนวบ้านสวนนิดนึงค่ะ ก็คือเช้ามาก็ตื่นเช้าไปทำงานที่สวน ก็รดน้ำต้นไม้เนี่ยถ้าเรามีลงใหม่เราก็ไปหาไปลงค่ะ ผลไม้ไหนที่เราวันนี้เราขายได้เราก็จะไปเก็บมาขายค่ะ แต่ว่าในเวทีบริบทนางงามเนี่ยป่านก็จะมาเปลี่ยนเป็นลุคผู้หญิงที่แบบเราจะไปสู้กับคนอื่นได้ค่ะ สิ่งที่ป่านอยากจะนำเสนอก็คือความเป็นตัวของตัวเองของป่านค่ะ แล้วก็ความที่ป่านมี passion ในการสื่อสารว่าป่านอยากจะทำสิ่งนี้ให้มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อส่วนรวมต่อชุมชนค่ะ การที่ป่าน represent ว่าป่านเป็นเกษตรกรนะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่ามันไปไม่ถึงมงหรอก แต่ตัวป่านเชื่อค่ะว่ากองเวที Miss Universe เนี่ยเปิดโอกาสให้ทุกคนทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆค่ะ ถ้าคุณมีศักยภาพมากพอที่จะไปชิงมงกุฎเพื่อนำตัวเองไป represent ความเป็นไทยที่จักรวาลเนี่ยทุกคนสามารถชิงมงได้ค่ะ ถ้ามงลงจริงๆนะคะ หรือว่าอย่างมากก็แค่ top 5 คือไม่ว่าป่านจะอยู่ตำแหน่งไหน แต่ถ้าป่านมีนามสกุล Miss Universe Thailand แล้วป่านจะนำตัวเองเข้าไปที่กระทรวงเกษตรและก็กระทรวงเทคโนโลยีค่ะ เพื่ออยากเสนอโครงการให้กระทรวงทั้งสองเนี่ยทำร่วมกันและพัฒนาให้ชาวเกษตรกรอยู่ดีกินดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ อันดับหนึ่งก็ต้องหวังมงเช็คเช่นผู้หญิงคนอื่นค่ะ อันดับสองก็คือเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องชาวเกษตรกรค่ะ แล้วก็นำสิ่งที่ได้จากตรงนี้นำไปพัฒนาและช่วยเหลือพวกเขาค่ะ เพราะป่านเนี่ยอยู่ในสถานะที่ป่านรับรู้ปัญหาว่าในแต่ละปีเนี่ยเกษตรกรต้องเจออะไรบ้างค่ะ อย่าง ตอนที่ป่านไปสมัครหรือป่านเขียนโปรไฟล์ตัวเองเนี่ยว่าเป็นเกษตรกร หลายๆคนก็จะแนะนำว่าป่านทำไมป่านถึงไม่เขียนว่าเป็นบาร์เทนเดอร์ เพราะว่าในช่วง2ปีก่อนเนี้ยป่านทำอาชีพบาร์เทนเดอร์ค่ะ ทำไมไม่เขียนเป็นนางแบบ เพราะว่าป่านก็ยังมีงานรับแต่งหน้าเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แบบป่านควรจะแนะนำตัวไปทางด้านนั้นนะ ป่านก็เลยถามไปเขาไปว่าทำไมเกษตรกรมันไม่ดีหรอ เขาก็บอกว่าเกษตรกรอ่ะมันก็ดีนะ แต่แค่เหมือนแนะนำว่ามันควรจะเป็นการแนะนำตัวเองอีกแบบหนึ่งมากกว่าค่ะ พอมีคนพูดถึงว่าป่านจะต้องติดเข้าไปใน30แน่นอนเป็นตัวเต็ง ป่านรู้สึกว่าการแสดงออกของป่านเนี่ยผู้คนก็ให้ความสนใจกับด้านเกษตรนะ ถ้าป่านเข้าไปลึกๆกว่านี้ป่านก็จะมีสิทธิ์มีเสียงในการพูดถึงเรื่องการเกษตรออกมามากๆขึ้น คนก็จะเข้าถึงการเกษตรได้ง่ายมากขึ้น ป่านรู้สึกว่าตอนนี้ป่านรู้ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่ป่านตัดสินใจใช้อาชีพเกษตรกรในการสมัครค่ะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบในตัวป่านเอ็นดูในตัวป่านนะคะป่านก็ฝากเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้ป่านด้วยค่ะวันศุกร์นี้ป่านจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะและก็อยากจะให้ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ป่านจนถึงรอบวัน final วันที่ 24 นี้ด้วยค่ะ